คำว่าผิดนี่คือเช่นกฎหมายว่าคุณไปปล้นผู้ชายคนนี้ไปลักทรัพย์เขาคุณผิด
อ่ะ
แล้วคุณไปทำอย่างนั้นนั่นคุณผิดกฎหมายจะว่าอย่างนั้น
คุณไป คุณไปยักยอกไข่ผู้ชายเนี่ยนี่คือผิด
ไข่อ๋อไข่ไก่ไข่เป็ดอะไรฮะ
หมิ่นประมาทฉันฟ้องคุณแน่
ทำไม
คุณกล่าวหาฉันทนายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆไข่ของเขาคือไข่อะไรฮะ
ไข่ไก่ที่จะเอาไปทอดถ้าพูดในภาษาผู้ทรงศีลถ้าอย่างนี้ถ้าเรียกว่าโลกวัชชะเขาเรียกว่าโลกติเตียนอันนี้ได้
เออ อืมถือว่าอ่า
แต่มันไม่ใช่ความผิดตำหนิได้
ตำหนิ ตำหนิได้แต่ว่ายังไม่ยังไม่ใช่ความผิด
มันเป็นโลกวัชชะไง
และอย่างคุณนะได้ข่าวว่าคุณไปไลฟ์สดแล้วก็ว่า
ผมว่าอะไรครับ
จาบจ้วง
ผมไม่ได้ว่าครับคุณผมผมบอกแล้วไงว่าผมวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตนี่ถ้าไม่มีหู
เออหูว่าปิดไปปิดไปไม่มีอ่าอ่าปิดไป
อ่ะมาอ่ะตัดหูออกไปเอาเอาลองลองลองคุณลองพับเลย
เม่มึงก็เชื่อเขาง่ายเนาะ
อ่าครับ ผมลองทำตัวอย่างทำตัวอย่าง
อ่ะ คุณคุณในลอยกระทงลองลองพับหัวเลยไม่มีหูไม่มีคิ้ว
อ่า
อ่า
ไม่มีจมูกเอาตัดปากออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเขาก็ไม่มีจมูกแล้วนี่หัวนิ้วโป้ตีนครับ
โอ้หน้าตีตาอยู่ข้างนี้
แต่
ผมแนะนำให้คุณไปทำศัลยกรรมหูคุณเนี่ยถ้าไปตัดแต่งดีๆในใช้งบประมาณประมาณห้าแสนคิ้วถาวรแล้วคุณไปทำเป็นแปดมิติเลยเขียนมาประมาณ
เขียนอ่า โอ้ขึ้นตรงนี้เลย
สองแสนกว่าใช่
อ่าฮะ
แล้วก็ผมผมไปปลูกใหม่ประมาณสี่แสนหน้ามึงห้าล้านยังไม่อยู่มึงตัดหัวออกแล้วไปซื้อหัวมือสองที่เชียงกงเปลี่ยนดีกว่า
โอ้ หมิ่นประมาทฉันฟ้องร้องได้เลยนะคะ
ไม่อันนี้ผมเปรียบเทียบไปฟังครับผม
เขาเปรียบเทียบเขาเปรียบเทียบ
ครับอันนี้มันไม่ได้คำเปรียบเทียบมันเหมือนด่ามันบูลลี่
คุณไม่มีสิทธิ์ไปกล่าวหาเขาขนาดนั้นเพราะเขาเป็นคนแบบนี้คุณพูดเหมือนดูถูกบูลลี่เขาคนเราหน้าตาจะเป็นไงเนี่ยดูที่จิตใจเขา
คุณเนี่ยคุณนึกสภาพเนี่ยถ้าถอดชุดออกนะเอาต่างหูออกนะแล้วไปอยู่ตรงโคลนหน่อยๆนะ
ฮะ
อ่า
นี่ปลาไหลดีๆเลยเนี่ย
โอ
นี่คือปลาไหลเลยเนี่ย
้
จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เราเป็นตัวของเราดีที่สุด
ถูกต้อง
สมมุติถ้าเขา
อ่า
ตัดออกเนี่ยของเขา
เขาเคยคิดจะตัดแต่ว่าเขาบอกมันต้องใช้เงินถึงแปดหมื่นบาท
คุณลงทุนประมาณสักยี่สิบไปนู่นเลยวัด
วัดไผ่ลงงัว
วัดไผ่ลงวัวไปหลังวัดเลยแม่น้ำไงซื้อขนมปังแถวนึงขนมปังแถวอะ
เออ
ขนมปังแถวมันจะมีสี่ซี่ใช่ไหม
เออ
อืม
คุณแบ่งมาซี่นึงก่อน
เออ
ลองโยนเขาเรียกโยนหินถามทางโยนปุ้งว่าตรงนั้นมันชุกชุมไหมคุณโยนปั๊บถ้ามันขึ้นมาตอดขนมปังปุ้งปังปุ้งปัง
ปลาสวายเยอะมากเลย
ปลาสวายมันเยอะไง
อ่า
ค่ะ
อ่าที่คุณถอดกางเกงถ้าสามก้อนที่เหลือใช่ไหมคุณถือไว้ที่มือขวาเนี่ยคุณโยนปั๊มกำลังลุกขึ้นมาตอดคุณหย่อนลงไปเลยปั๊บเดี๋ยวปลามันตอดมัน
อ่า
อุ้ยเคยหย่อนไปแล้วนะคะปลาสวายไม่ฮุบค่ะมันใช้หางตีดังแปะโอ้ยคอไม่ถูกเลยมึง
ฮุบ
ท่านจะได้รับความสนุกสนานได้ที่นี่ที่เดียว Rightcomedy
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับท่านอยากให้เราถกประเด็นไหนล้อเลียนอะไรนะครับเขียนคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะครับเราจะจัดให้เต็มที่รับประกันความฮาสนุกสนานอย่างแน่นอนครับ